ตั้งแต่เด็กไม่ร้องเลยครับ กลายเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยการร้องเพลงการแสดงบนเวทีการเป็นเรื่องน่าอาย เพลงที่พ่อเปิดกรอกหู มีอยู่2อัลบั้ม คือเพลงของธนาพาโชค ซึ่งอาจจะคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่ แล้วก็เพลงของพี่ไก่ กุหลาบแดง โอ้กุหลาบแดงเป็นสื่อแห่งความรักเรา กลายเป็นนาฬิกาปลุกของทุกวัน จนอายุ27 28 ปี ครับจุดหักเหเรื่องการใช้ชีวิตคู่ ความรักที่มัน ผิดพลาด ความรักที่มันต้องเลิกลากันไป แล้วก็เป็นยุคแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้วเป็นยุคแรกที่ Facebook สามารถโพสต์วิดีโอได้ ผมก็เลยมีโอกาสได้โพสต์วิดีโอเพลงที่ตัวเองเขียนขึ้นมา หังกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ใส่มาสิบอทิมกันนี่แหละครับ มันจะมีเรื่องราวในช่วงชีวิตนั้นที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราระหว่างที่เพลงนั้นมันดังขึ้นในหู เพลงนั้นดังขึ้นมาในหูแต่ปั๊บบางอย่างเราลืมไปแล้ว เราอาจจะลืมเพื่อนลืมที่ทำงานเก่าๆลืม เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนที่เราเคยรู้สึกดีด้วยกับคนที่เรารู้สึกไม่ดีด้วย เราอาจจะลืมไปแล้วในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงดนตรีหรือว่าคำร้องในเพลงเพลงนั้นมันดังขึ้น สมองของเรานี่โคตรเก่งเลยนะครับขนาด memory เนี่ยคือมันยังมีเต็มอะ แต่สมองนี่ไม่เคยเต็มเลยอะ อัดอะไรเข้าไปมันก็ยังอยู่กับเราตลอดไม่มีลบทิ้ง ผมคิดว่าเพลงเก่าเนี่ย นั่นคือเครื่องกระตุ้นความทรงจำที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่ง ผมคิดว่า ได้ศิลปินลูกทุ่งมาคนหนึ่ง ต้องร้องลูกทุ่งแน่นอน ไม่ <laughs> ผมจะไม่ร้องลูกทุ่งเลยครับ ผมคิดว่าผมจะร้องเพลงที่ผมรู้สึกคิดถึง จริงๆอยากจะร้องกับทุกๆคนเลยครับอยากร้องกับทุกๆท่านเลยเพราะว่า นกหนูกาไก่อะไรก็เรื่องของเพลงไปแต่ความทรงจำเหล่านั้น memory เหล่านั้นมันจะเกิดความรู้สึก ระหว่างผมกับคนคนนั้นกับศิลปินท่านนั้นวันหนึ่งโอเคถ้าอายุยืนไปจนแก่ ก็พอได้ยินเสียงดนตรีของเพลงนั้นขึ้นมาความทรงจำของเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็จะมากระตุกเราว่า ครั้งหนึ่งเราเคยร่วมงานกับคนคนนี้กับพี่คนนี้กับศิลปินท่านนี้ สำหรับคนที่ควรมางานนี้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคน ยุคไหนสมัยไหน ถ้าคุณเป็นคนที่ ลืมอะไรสักอย่างหนึ่งไป ผมเชื่อว่าเพลงมันจะช่วยทำให้คุณจำอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ผมเชื่อว่าเพลงต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในงานนี้ มันจะไป spark ความรู้สึกคุณให้เรื่องราวเหล่านั้นกลับคืนมาถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่อยากจะรู้สึกถึงมันนะ คุณควรมา ฝากให้ทุกๆท่านนะครับที่รู้สึกว่า คิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงเรื่องราวเดิมๆแต่จำไม่ได้ว่าช่วงเวลานั้นมันเป็นยังไง มากระตุกความรู้สึกนั้นด้วยกันครับ History Concert เจอกันครับ